มาวันนี้เรามาเยี่ยมโรงงานนะครับ ก็คือวันนี้ผมมาตรวจงานที่โรงงานเนาะว่าโรงงานทำอะไรบ้าง อันนี้ก็กำลังประกอบนะครับถังร้อยคิวเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ ทีมงานเราก็กำลังเลนะครับ เลถังนะครับ ก็กำลังเก็บรายละเอียดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะใช้ตัวเรซินตัวนี้เยอะหน่อยนะครับ จริงๆสิ่งที่พวกเราทำกันอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นงานเก็บความเรียบร้อยนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นถังเคมีนะครับ ตัวนี้เป็นถังเคมีที่เราประกอบพร้อมที่จะส่งแล้วนะครับ ซึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยถังมันจะดูแปลกๆหน่อยเนาะเราไม่เคยเห็นเห็นไหมครับ มันจะเป็นถังสี่เหลี่ยม อันเนี้ยเป็นระบบบำบัดเคมีนะครับ ซึ่งความยากของมันก็คือว่า เราจะไป operate แล้วไปติดตั้งแล้วเดินท่อหน้างานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เราใช้นะครับเป็นถังบำบัดเคมีนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเราก็จะมีถังสีเขียวด้วยนะครับ อันนี้ทีมก็ กำลังเริ่มประกอบกันเลยเนาะ เราจะเห็นถังใบใหญ่ๆพวกนี้ไหมครับ ไอ้พวกเนี้ย คือถังที่เราผลิตทั้งหมดเนี่ยมันรอส่งหมดแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการประกอบอีกนะครับ เยอะมากนะครับ จริงๆทีมกำลังประกอบหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นถังใบเขียวเนาะ ใบสีเขียวเนี่ยก็คือ ดูแล้วดูสดใสใช่ไหมครับ มันจะดูแบบเหมือนมีอะไรหน่อยเนาะ มันจะดูสดใส แล้วก็เราจะใช้ท่อปรับหัวโดมอันนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาออกไป test อันนี้ก็พอมาตรวจแล้ววันนี้ก็ถังเยอะนะครับ ถังเราเยอะพอสมควรนะครับ พอเขาผลิตเสร็จข้างในแล้ว อันเนี้ย เขาจะเอาออกข้างนอกเห็นไหมครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นถังที่จากข้างในเมื่อกี้ครับที่เราเดินออกมาเนี่ยเราก็จะเอามาสต็อกข้างนอก ก็จะดูเยอะมากนะครับ ตอนนี้ถังเราเนี่ยก็ตอนนี้น่าจะ เทียบเทียบประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ใบนะครับรอจัดส่ง อันนี้ก็คือเป็นสต็อกงานของถัง M-TECH ของเรานะครับ ใครที่สนใจถังเก็บน้ำนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการออกแบบหรือว่าปรึกษาปัญหาน้ำนะครับเราก็สามารถติดต่อมาได้ครับ อย่าลืมนะครับ ถังดีมีมาตรฐานต้อง M-TECH เท่านั้นครับผม